ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดประวัติ หลวงพี่กาโตะไม่ธรรมดา ประวัติ หลวงพี่กาโตะ จากกรณีกระแสข่าวดัง กรณีคลิปเสียงระหว่างหญิงสาวกับพระภิกษุที่ถูกอ้างถึงว่าเป็นพระนักเทศน์หนุ่มที่มีชื่อเสียงในภาคใต้ และโด่งดังในโลกออนไลน์ ซึ่งมีสไตล์สอนธรรมะที่ถูกใจวัยรุ่น หรือเยาวชนคนรุ่นใหม่ ทำให้หลายคนพุ่งเป้าไปที่หลวงพี่กาโตะ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่า ไม่ใช่ตัวเองอย่างแน่นอนทำให้ชื่อของหลวงพี่กาโตะกลับมาอีกครั้ง และเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ประวัติที่มาของพระรูปดังกล่าว หลวงพี่กาโตะหรือพระพงศกร ประภัสโล รักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญญาติอำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีชื่อจริงว่า นายพงศกรจันแก้ว ชื่อเล่นแลมโบ้ เกิดและโตที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันอายุ 23 ปี เริ่มเข้าอุปสมบทตั้งแต่ปี 2560 เนื่องจากสัญญากับแม่ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งไว้ และในช่วงเวลาเดียวกัน หลวงพี่กาโตะก็ได้โควต้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยคณะนิเทศศาสตร์ ราชภัฏสุราษฎร์ธานี แต่ได้ตัดสินใจลาออก เพราะอยากดูแลแม่ ย้อนไปเมื่ออายุ 13 ปี หลวงพี่กาโตะเคยมีคณะแสดงเป็นของตนเอง คือคณะแลมโบ้ ส.สุวรรณศิลป์ รับงานแสดงหนังตะลุง ซึ่งเสน่ห์ของหนังตะลุงเป็นที่รู้กันดีว่าอยู่ที่คนพากย์ นอกจากจะต้องมีเสียงที่ดีน่าสนใจแล้ว จะต้องมีความรู้รอบตัว ข่าวสารบ้านเมือง เพื่อนำไปพากย์ โดยใส่มุกตลกลงไป เพื่อให้คนดูนอกจากจะได้ความสนุกแล้ว ยังได้ข้อมูลข่าวสารและความรู้กลับไปด้วย ซึ่งทำให้หลวงพี่กาโตะนำความสามารถจากตรงนี้มาใช้ในการเทศน์ การสอนธรรมะ ให้คนฟังรู้สึกสนุก และก็ให้ข้อคิดไปด้วยนั่นเอง เมื่อปี 2561 ครั้งยังอยู่ในฆราวาส พระกาโตะได้เดินตามฝันของตัวเอง ด้วยการเดินทางไปร้องเพลงประกวดในรายการเพลง ไมค์ทองคำ7ทาง Workpoint ซึ่งนับเป็นการปรากฏตัวต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกของหลวงพี่กาโตะนั่นเอง จากนั้นในปี 2562 หลวงพี่กาโตะเริ่มเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียลจากการแชร์คลิปของหลวงพี่รูปหนึ่งที่อัดคลิปลงแอปพลิเคชัน TikTok คู่กับน้องหมาและเครื่องดื่ม โดยสอดแทรกมุกตลกควบคู่ไปด้วย จนมีผู้คนเข้ามากดติดตาม พร้อมเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งแง่บวกและแง่ลบ หลวงพี่กาโตะกลับมาร้อนแรงบนโลกโซเชียลอีกครั้งในปี 2564 จากกรณีดราม่าหลังจากไปบรรยายให้นักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งฟัง ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่กล่าวว่า วัยรุ่นสมัยนี้ทำอาตมาแย่ เดี๋ยวไปชู3นิ้วกัน พูดในนามพระเลยนะ วัยรุ่นบ้านเรานี่ดีหน่อยนึง โดยเฉพาะชาวใต้นี่แหละไม่เท่าไหร่ แต่ที่อื่นน่าสงสารมาก เที่ยวไปชู3นิ้วกัน บางคนหุงข้าวยังไม่เป็น จะไปปฏิรูปประเทศแล้ว มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา หน้าที่เราคือเรื่องเรียน และจริงๆแล้ว 3 นิ้ว ที่พวกเธอชูนั้นผิดทั้งนั้น ที่ถูกต้องคือ 1 ชาติ 2 ศาสนา 3 พระมหากษัตริย์ แน่นอนว่าภายในไม่กี่นาที ชื่อของหลวงพี่กาโตะก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ทันที ปัจจุบันหลวงพี่กาโตะยังคงสอนธรรมะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok ใช้การสอนธรรมะรูปแบบใหม่ที่เน้นความฮาแต่แฝงไปด้วยสาระต่างๆ เพื่อให้คนรุ่นใหม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แม้จะไม่ต้องเข้าวัด พร้อมกับคำคมเด็ดๆเสมอ ถ้าคิดว่าไหวก็อย่าหยุด แต่ถ้าถึงที่สุดก็อย่าฝืน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ